Italian Brainrot มีมสัตว์แปลกๆและเหล่าตัวประหลาดจากอิตาลีที่กำลังเป็นกระแสอยู่จนถึงทุกวันนี้ ได้แผ่ขยายทางอินเทอร์เน็ตไปทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วยเช่นกัน ด้วยสาเหตุนี้นี่เองผมจะมานำเสนอ 5 สัตว์ประหลาดภาพ AI ของไทย หรือ Thailand Anomaly นั่นเอง ซึ่งมันจะมีตัวอะไรบ้างนั้น เราก็ไปติดตามชมในคลิปเลยดีกว่า ตัวที่ 1 กุ้ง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 ตำบังหุ่งไม่ใส่ปูปลาร้าง เป็นสัตว์ในตำนานจากทางภาคอีสาน เกิดจากกุ้งตายท้องกลมโดนฟ้าผ่าขณะอยู่ใกล้ครกกับสาก หากเจอมันจงยื่นปลาร้าให้มัน และมันจะไว้ชีวิตคุณ แต่ถ้าหากไม่มีจงรีบหนีให้ไวเพราะมันจะไล่ล่าคุณ และถ้ามันจับคุณได้ คุณจะโดนมันจับคุณยัดใส่ครกและโดนสักตำอย่างต่อเนื่อง ลักษณะเป็นกุ้งยืนสองขามีกล้าม มีหกแขนมีพละกำลังเยอะมาก ตรงหน้าท้องมีครกขนาดใหญ่ไว้สำหรับตำบักหุ่งโดยเฉพาะ แถมยังโดดได้สูงอีกด้วย ตัวที่สองบรืนนึ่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 นปลาร้านึ่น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 ตำนานสัตว์ร้ายจากภาคอีสาน จากคนหาปลาที่เหนื่อยล้าจากการทำงานทั้งวันเลยเผลอหลับขณะขี่มอไซค์คู่ใจ จนไปชนกับเวทีหมอลำ จนเจ้าที่หมอลำสิ้นใจ ทำให้พลังงานหมอลำเข้าครอบงำเกิดเป็นปีศาจร้าย ถ้าเจอให้บอกว่าคุณเป็นตำรวจ แล้วมันจะรีบบิดมอไซค์หนีไปเอง เพราะมันไม่มีใบขับขี่ ลักษณะเป็นปลาขนาดใหญ่ มีกางเกงสีฟ้าลายทะเลมีแขนขา ที่สำคัญขับมอไซค์เวฟ120สีแดงคู่ใจ ตัวที่ 3 ควายทุยคุยลุย เป่าพลุยปุยปุย ตำนานปีศาจจากอีสาน เกิดจากควายนั่งเป่าหลุยใต้แสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญใกล้เวทีคอนเสิร์ตไหมไทย ทำให้พลังงานหมอลำเข้าแทรกจนเกิดเป็นปีศาจ มันมักจะอยู่ในป่าและยกเวท กินเวย์โปรตีน และฝึกกระแทกหินจนแตก ถ้าหากเจอมันให้ยื่นเวให้มันซัก และมันจะไว้ชีวิตคุณ แต่ถ้าไม่มี ก็จงใส่เกียร์หมอลำซัก เพราะมันจะกระโดดและกระแทกท่าคุยลุยใส่คุณ ตัวที่ 4 โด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  พญานาคโดแตงโมโด เสียงคำรามน่ากลัวคลืบคลาน แตกโมหวาน อร่อย อร่อย แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตหวานหวาน ลักษณะเป็นพญานาคที่ผสมกับแตงโม เมื่อมันอยู่ใกล้กับคนที่จิตใจดี มันจะมอบความสดชื่นให้แก่คนนั้น และถ้าหากเป็นเหล่ามารหรือคนไม่ดี มันจะทำการพ่นระเบิดแตกโมลูกโตหวานหวานใส่ทันที และตัวที่ 5 เป็นตัวที่มีชื่อเสียงและคนชอบเยอะที่สุดนั่นคือ แคนขนงคงรวยคงถวยแทน นักประดิษฐ์จากแดนอีสานที่ค้นพบวิธีการควบคุมพลังงานหมอลำด้วยไวท์วิสกี้ จึงประดิษฐ์แคนเป็นชุดเกราะพลังงานหมอลำ เกิดเป็นฮีโร่พลังงานเกราะแคน ผู้ใดต้องการความช่วยเหลือให้ตะโกน แคนขนงคงรวยคงถวยแทนแล้วเป่าแคน แล้วฮีโร่คนนี้จะรีบมาหาคุณ ลักษณะ เป็นมนุษย์ชายมีเกราะไม้ทำจากแคน สามารถควบคุมพลังงานหมอลำได้ดังใจนึก ด้วยไวท์วิสกี้ที่เขาพกติดตัวไว้ มีหน้ากากทำจากกล่องข้าวหรือหวดนึ่งข้าว และยังสวมผ้าขาวมาคู่ใจไว้ที่คออีกด้วย